สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวให้น้องหมาของเรานะคะ เราจะทำผัดสายบัวปลาทูทอดนะคะ นี่ทอดปลาทูให้กรอบๆก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เหลืองดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ชามนะคะ ในส่วนที่เหลือก็ถ้าทานไม่หมดก็เก็บตู้เย็นไว้ทานวันหลังได้นะคะ ตั้งกระทะน้ำร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปใหม่ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมๆเลยค่ะ เราทำเหมือนกับที่เราทานเองเลยนะคะ ใส่ปลาทูลงไปสองตัว ใส่ผักใส่บัวกับผักบุ้งของเราลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไป น้ำก็ประมาณหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยค่ะ ใส่ซอส ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมันหอยนะคะ เราจะไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ เราปรุงเหมือนกับที่เราทานเองเลยค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ เมนูนี้นะคะ น้องหมาของเราก็จะได้ทานผักด้วย แล้วก็ได้โปรตีนจากเนื้อปลาด้วยนะคะ นี่น่าทานไหมเอ่ย เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เดี๋ยวเอาไปคลุกกับข้าวนะคะ เอาไปให้น้องหมาทานกัน
ลงไปให้ครบสี่ตัว
ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ด้วยกันค่ะ หมดเกลี้ยงเลยทุกคน สงสัยจะอร่อยมากๆเลยค่ะ